เรามองเห็นอะไรในชีวิตนี้ที่คงอยู่ตลอดไปบ้าง ฤดูการเปลี่ยนผัน สายน้ำไหลริน ร่างกายเราเองก็ไม่อาจหยุดยั้งกาลเวลา แม้กระทั่งความคิด ความรู้สึกในใจเราก็ผุดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดคงที่ถาวร นี่คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง เมื่อใดที่เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง เราย่อมประสบกับทุกข์ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เพราะสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง การเห็นแจ้งซึ่งธรรมชาติแห่งไตรลักษณ์นี้เอง คือกุญแจสำคัญ ลองพิจารณาฟองคลื่นในมหาสมุทร มันก่อตัวขึ้นจากน้ำ ปรากฏเป็นรูปร่างชั่วครู่ แล้วก็สลายคืนสู่ผืนน้ำเดิม ฟองคลื่นนั้นมิได้มีตัวตนที่แยกขาดจากน้ำ มันเพียงปรากฏขึ้นตามเหตุปัจจัย แล้วกลับคืนสู่สภาพเดิม ชีวิตเรา จิตใจเรา ความรู้สึกนึกคิดก็ไม่ต่างกัน นี่มิใช่ความว่างเปล่าที่ไร้ซึ่งสิ่งใด หากแต่เป็นความว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนที่ยึดถือ เมื่อเราเห็นแจ้งว่าทุกสิ่งล้วนเป็นเช่นนั้น ไร้แก่นสารแห่งความเป็นตัวตน ย่อมคลายการยึดมั่น ปล่อยวาง การปล่อยวางนี้เอง คือการเปิดประตูสู่ความว่างเปล่าอันเป็นอิสรภาพที่แท้จริง ใจที่ว่างเปล่าจากตัวตน ย่อมเป็นใจที่สงบ เย็น ไม่แบกรับภาระแห่งความยึดติดอีกต่อไป พิจารณาไตรลักษณ์ให้เห็นแจ้งอยู่เสมอ แล้วปัญญาจะนำพาเราสู่สันติสุข